สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเรามาเที่ยวเกาะขามนะคะเราจะไปทั้งหมดสามเกาะด้วยกันนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ ระยองนะคะนี่ สวยมากๆเลยค่ะข้างในนี้มีน้ำแบบคล้ายๆว่าแบบมีปลาเยอะมากกำลังยืนดูปลากันนะคะนี่บอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ นี่ ร้อนมากตอนนี้นะคะร้อนมากๆเลยค่ะอยู่ที่ ระยองนะคะเกาะขามค่ะเป็นเกาะเล็กๆนะคะแต่ว่าน่าท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะมานะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเรามาเที่ยวเกาะขามนะคะเราจะไปทั้งหมดสามเกาะด้วยกันนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ ระยองนะคะนี่ สวยมากๆเลยค่ะข้างในนี้มีน้ำแบบคล้ายๆว่าแบบมีปลาเยอะมากกำลังยืนดูปลากันนะคะนี่บอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะคนเยอะมากเลยค่ะ นี่ ร้อนมากตอนนี้นะคะร้อนมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ ระยองนะคะเกาะขามค่ะเป็นเกาะเล็กๆนะคะแต่ว่าน่าท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะมานะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ